เอาหาเบิ่งครับพี่น้องผู้ใดที่ได้เป็นนางเอกผู้ใดที่เป็นพระเอกมื้อนี้เอาติดตาม ผลงานเรื่อยๆครับพี่น้องมาแล้วครับมาดูมาดูเป็นพระเอกแล้วพี่น้องพี่น้อง
นั่นไงมันก็อยู่ดีแถบว่าไง
มา
ใส่ล่ะใส่ล่ะใส่ล่ะเดี๋ยว
นั่นน่ะโอ้ย
โอ้ เดี๋ยวมึง นั่น
บ่เบิด แต่ตัวเดียวก็อ้อมได้
เอา
จ้า จ้า
จ้าสวัสดีจ้า
บ้าปัดอึ้งเดือนหาเนาะ
โอ้ยได้มือหมานมาปุ๋ยต้องได้
เบิ่ง สวัสดีครับสวัสดีช่วงเที่ยงแรงครับพี่น้องวันนี้พาที่สาวในตำนานครับ
เดี๋ยวเร่งกันมา
น้ำคอน
มาหากบหาเขียดครับพี่น้องลองเบิ่งครับหาได้ป่นได้แก้วพี่น้องเลย น้ำบกแล้วครับยายกี่มาครับสมชแนลน้ำฮันได้บกครับแล้วก็รอสมชแนลมาหาปลาพร้อม สมชแนลบ่ได้ปลาจักตัวครับ
ปูผู้ใดมีเสียมมาก่อน
มายาสิก้นปู
เบาสมเสียม
ปวดพูดจนยืนอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้หูปูบอกงาเด้อ
หาไปน้ำหากบไปน้ำครับปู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 ครับพี่น้อง กบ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 พี่น้องว่างไว้ก็ได้ดอกกระเป๋าไม่ถูก
ต้นคิ้วก็มูอยู่เด็ดแต่ว่าสิ
เป็นหยังเป็นหยังไม่ตู้ ไม่หยัง ไม่หยัง
ตะกะแตน
โว้ย
นี่
ก็เตียนนะคนอื่นนี่
ตะกะแตนยงโย
ยงโย
เอาโลด ตะกะแตนก็ได้คือกัน
ขอโทษ เอาหมดอีหลีตัวนี้โอ้ เอาสุเนี่ยตะกะแตนบินไกลก็บ่ได้ที่นี่
เอาก็
เอาหาเบิ่งครับพี่น้องผู้ใดที่ได้เป็นนางเอกผู้ใดที่เป็นพระเอกมื้อนี้เอาติดตาม ผลงานเรื่อยๆครับพี่น้อง
เป็นพระเอก
เพิ่นสิเป็นพระเอกเพิ่นสิเป็นนางเอกหาเบิ่ง
เป็นเจ้าตัวเป็นพระเอกผู้เดียว
มีขวกขาขาดลองเบิ่ง ต่อไปมีตัว
ถ้านังเทียก้นปูมันก็สิมีกบ
เขาไปอยู่ในหันเนาะ
แม่น
นั่นพอแล้ว นั่น นั่น
โอ้จะหูนี่โอ้ยนั่นฮอดแล้ว
เอา
นั่น
ไม่หอนเดียวเถอะ
เออฮะ สะสมไปเรื่อยๆครับ
ตัวละพี่น้อง
ตื่นๆแม่บ้าปุ๋ย
ปูนปูพี่น้องครับ ไปรอเบิ่งเรื่อยๆครับหาได้ป่นได้ออม เอากบหากบ หากบใส่น้ำเพิ่นว่า เอาคือว่าซั่น
ไว้แบบไง
นี่ เนาะ ตัวปู
ขึ้นเบิ่งนี่
ปุ่น
จริงกันเลยเนาะ
กับขวยอยู่พุ่นละหมองนี้
ขาหลายๆก็ขวดได้เนาะ
เอาสิย่างเนาะเอาก็พอ
ขวดดังบึกๆเอาไปพูดเลยกัน เนาะเราลงไปเรื่อย
เป็นตะมีนอน
ถุงใหญ่แก่
ๆโอ้ ที่มีกบติ ตะกะแตนนี่คือ บ้า เนี่ยเราไฟคือแห้งดีแล้ว
ข้าวเดียว
ตัวนี้
สีม่วงเป็นตัวนี้
ว่าตายก็เลี้ยงว่าโตแล้วดักแห้งกัน แล้วครับเป็นพระเอกแล้วครับมาแล้วครับมาดูเป็นพระเอกแล้วพี่น้องพี่น้องเอาแล้วครับมาดีเอาแล้วครับมาเนี่ยคอยมาแล้ว
จังไดไปอยู่พุ่น
แย่ข่อยลงมือหาตัวจอดลงมาพอเลยพี่น้องครับ
ไอ้ปุ้ย จังไดไปอยู่พี่
มาเบิ้งมาเบิ้งพระเอกพ่อ มาเบิ้งมาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้ง
มาเบิงมาเบิง
มาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้งเฮ้ย
ไอ้ปุ้ยแหม่ แม่เนี่ย
นั่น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 
โอ้ยโอ้ยพระเอกคอยมาแล้ว
เอ้ย
ผู้หมานแม่นบ้าปุ้ย
เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่
เออใหญ่สับตีละ
ทวนทวน
ใหญ่เด้อ
โอ้ยเสละ
ทวน
น้องแม่
ว่ามันหันหน้ามาทางพี่ล่ะ
หันหน้ามาทางนี้
แหมมันหันหน้ามาทางพี่
เอ้ยบ้าปุ๋ยยางมาข้าวเดียวเลยบ่ได้
เอา เฮ้ให้แม่ตู่บังเกินอย่าเพิ่งเอาขึ้นมาไหม
มาเงืดไหล
มาเบิ้งเอาขึ้นคู่มาแล้วบัดมาเบิ้งเอา
เอา
คุณ
ไอ้ว่ามาข้าวเดียว
มาเบิ้งแน่ล่ะนั่น
ได้ได้เอ้ได้งาม
นั
อัน
เสมอคือมีเสียม
่น นั่นนั่น
เฮ้ยคือได้
บ่มีเสียมเด้เราได้
ขวดขึ้นเตี่ยอีหยังน้ำมูเด้
คุณ
ไงมันอยู่ไง
ปาโต
ป้า
โอ้
คนคน
ยเอ้ยหมานคักแท้
ตัวใหญ่ค่ะ
โอ้โอ้โอ้
คนคน
คนหมานอีหลีตัวเนี่ย
เนาะ
มาแล้ว
เอ้ยเอาอีกเกิน
ตุนจอดลงมาพอเลยพี่น้องเลย
อัน น้ำบกแต่ว่าแต่หึงเนาะ
เออจังได้จังตัวจอดมา
แต่ยังมามีอยู่
อันคือว่าถ้าได้พ่ออันกอแหม่เสี่ยงแหม่เนี่ยได้เหี่ยว
ปวดปวด เฮ้ย เหี่ยวจากจาก
เหี่ยวบังเกิดหลายแท้
เอา
คนหมานอีหลีตัวเนี่ย
เอาใส่นี่ติยาให้น้อง
ไปหันตัว
ลงไปบ่เนี่ย
ปาด แต่กล่องนี้ยังคือสิหมานก็มูแท้
หมุนแล้ว เฮ้ยของแก่เนาะ
โอเค ตัวจอดลงมาได้เลยวันนี้แหม่
บอกสมว่าเกี่ยวหัดสามมือยังไม่พอพอนะ
ตั้งห่าวตั้งอันนั้นก็ยังว่าพออยู่
เอารอเบิ่งอีก
ก้นมาหาตัวแม่มาก้น
มามาคนมา อันนี้ก็ง่ายเก่าเนาะพี่น้อง บ่ แม่นเฮ็ดอุยุอยู่
โอ้
หวยคือหวยปูนล่ะ
โอ้ย
นะจกลงไป เฮ็ดอุยุอยู่ตูนหมูกู้ก็เนาะโคมอมนิ้วสี่จกลงไปล้มแบนตาเหลี่ยมแมบอยู่ เอาบักองุ่นผู้ใดออกจากปากที่นี่ เอียติ
มีตู้
เตี้ยห้วยที่วางสั่น
มันเนียตง
เตี้ยว่ามันออกจากปากอ่ะ
ว่าเฝ้าน้ำมู ว่าหมูปอกกบหรือเฝ้าไร
ใส่ นี่หยัง
ไงมันสิ
ปูติ
พี่น้องเคยนี่ มา ยกคู่
ไปมายากุคน
อีกเนี่ยเพียงนะ
โอ้
ตัวนึงก็ได้แล้ว ดินแห้งๆใช่ไหม
อยู่เสยวะ ครับ
ไม่ยังว้ายมาเบิ่งอีก
โอ้ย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 
อุ้ยไงเกาไงเกา
โอ้ย
พูดพูด พูด พูดว่าให้มันนั่นนะ
พ่อแม่นให้
ยังก็ได้หูปู
จักว่า ห้อยเกานี่ห้อยเกา
ต้นปูต้นหันพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยบานได้อีกก็เขาสิมันคักมันแน่เถอะ ผู้เดียวอ่ะ
แต่นายเถอะ
ต้นปูก็
ไปเรียนนี่จากงาตู่เลย
อันนี้มันก็โกนสุโวอยู่เด้นี่ว่าหัน
ไปออมใจ
เจ้
มันนึงออกไปแต่เหิงบัว
คนมันน่ะหามอยู่ โอ้ย
เอาหลาหอยปานนั้นมันบ่อยู่ดอก
น้ำเย็น
ไปขึ้นไปหางาตู่กัน
น้ำเย็นตะวันพ่อยัง
ตายเหมือนพักบุ้งบาดนี้
เป็นเห็ดหยากแต่หน้ากระเด็น
แต่มีอยู่เด้เนาะ
จะมีอ่ะ
เอารอเบิ่งอีกเอาไปเติมกัน เบ้ยพี่น้องเอ้ยผักบุ้ง งามคัก
โอ้ได้ผักหลายๆก็แซ่บตัว
คักปานหยังแหละ กี้
กบบ้านกบไร่กบนาเฮา
ปูว่าปุ๋ย ปู
โอ้ยไง
โอ้ยตัวนี้บ่ใหญ่ตัวนี้ ไปใส่ละหูนี่พี่น้อง
เอา เอาแล้วบาดนี้ไปแล้วพี่น้อง
ไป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 เดี๋ยวไปไปเนี่ย
เอามา
โอ้
เบิ่งน้ำเนี่ยโอ้ยเนาะ
ย
ผู้ใดอยู่ดีดอกมื้อนี้หูกันไปหูกันมาให้ก็อีหยัง เอาละครับบาดนี้ไปเบิ่งน้ำแม่มันสินครับ
ย่างกับควรนี่คือหันส้มหันน่ะ
เอา
แม่มันถึงพ่ออีกแล้ว
นี่คืออะไรล่ะแม่ตัว
ปันคอยเล่าเฟี้ยงขึ้นมันเป็นนั่น
เนี่ย ใส่ละ
ไปอยู่ว้า
นั่นมันคืออยู่ดีแถบบางเนี่ย
เอ
งามจัง้เนี่ย
ยอยู่ดีครับพี่น้องมา
ใส่ละ
ไหนล่ะ
เอาใส่ละ
เดี๋ยว
น่าน่ะอยู่ใต้มือเจ้าเนี่ย
ใส่
ไป
นี่นี่นี่นานเห็นบ่
โอ้ ย
เห็นบ่
โอ้เอา
มาลุงดู
โอ้ยพี่น้อง
เอ
เล่าเฟี้ยงขึ้นมันดังป้องป้อง
โอ
เอ้้ยหาอีกหาอีก
บักเลิกเลยแหม
คืออยู่ดีเถอะวะ
มันว่ามีขวยเด้
หาอีก มา
ขาวดีแต่ละเนาะ
ปุ๋ย
ไงบักเลิกเลย
เอาชั่วเลยตัวนี้
ขาว เอา
ขาวดีมันเอา
เฮ้ยน้องพี่น้อง เห็นบ่
เอาแล้วมีตู้อดบ่ได้ทนเอาไว้แล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวตบเอา
โอ้ยไปแล้ว
มันดังปุ้งปุ้งมาเตี้ย
ที่ตบสนะเลย ที่หูปูหูหนึ่ง
บ่เฮาเล่าขึ้นจินดังป้อง
เนาะใครอยู่ดอกมันโฮมบัดเลย
โอ้โห
สิบ่ได้หาขอเอาติ เดี๋ยวลองมากันได้แม่น้องไฟแห้งดีๆมันง่ายเก่าบ่นี่
โอ้ ปู
นี่แม่น้องไฟมันง่ายเก่าบ่
เดี๋ยวหูปูไรเอาว่างหันข้ากันหาอยู่ห้องนั่นดีๆเด้อปูนี่ล่ะพี่น้องพ่อได้ไปตื้ม
<coughs> พ่ออีกห้องนึงก็สิหัวไปอีกห้องนึงได้ข่อยว่าอยู่นี่
ห้องได้ไปห้องนั่นแล้ว
หัวไปหัวมาอยู่นี่ละ แม่งอีก
หูปูไปส่ง
เอามันเป็นตาย้านตัวนี้ นี่ปูเสียติ
เดี๋ยว
ไปรอเบิ่งบัด
ปูนี่นะพี่น้อง
วัดแม่นใครก็หู้ใหญ่แต่หู้นี่ หุ่นแม่ซึนวุ่นอยู่
ใช่
นี่แม่หู้บักใหญ่หนึ่งคน
เดี๋ยว
เขาเจ้าบ่เห็นติ
บ่
เพราะมันห้อยหัวเข้าเจ้าเน็ก
เอาหัวนี่ก็
โมห้อยข่อยอัน นั่นจ้ะ
โอ้พากันไงเพียงเข้าปากบ่แล้วพี่น้องเฮ้ย
หลายหลาย นี่น่ะนี่ปูหลายครับ
โอ้
ได้กบก็สิได้ปูนี่ละ
เอาไก่บ่ได้มีตู้ไงเพียงใส่
เอาไปออมด้วยกันก็โอเคอยู่ได้อล่ะ
ตาสองตัวไง
เพิ่นแล้วโอ้ตัวซ้ำกันมับเลยว่ะ กบให้กบหน้าบ้านเฮา พ่อสิมีตู้
บ่มาซองมึง
เจ้ เอาเจ้าซื้อว่าไงนะข่อยลองหามันหมู่ว่ากันน่ะ
ผู้หนึ่งหาปูผู้หนึ่งหากบ ซอยกันหา แม่ว่าสินกับว่าปุ๋ยหมานเลย มันหูปูมันหูอันง่ายกบเนี่ยเพิ่งกันน่ะ
เอ้ย
เนี่ย อันน่ะ เพิ่งกันน่ะ เนี่ย กบตัวแมวสินใดมันก็อยู่เลิกๆคนเด้
หูปูนี่
เดี๋ยวเบิ่ง
บักใหญ่เลย
แมวสินพ่อไงเก่า
บักใหญ่เลยปู
เดี๋ยวยาสิไปก้นเอาดอกปู ปาดไงกบไงนี่ทำไมใหญ่คักแท้เนาะ
มันมาเข้าห้องนี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวยาไปก้น ยา บ่หมานยาตกก้นปู เออนั่นละนั่นละเดี๋ยวยาก้น
เก็บกบเขาโห
แม่น
เอาบ่แย่จังได๋เนาะ นี่สมบูรณ์บาทโพดซั่นเด้อก็เลยอยากมาเบิ่งอีก นี่มึงใน
วันนี้มาถึงกับมาพอผู้ปูใหญ่อีกเดี๋ยวมาเบิ่ง
เนี่ย
เดี๋ยว
ว่ามันจะอยู่ในนี่ติมีตู้
ยังไงขังไงเนี่ย
มันจะอยู่ในนี่ติ
จักเดี๋ยวคนก่อน พุ่น
อ๋อซึนวุ่นเด้อ
เลือกอยู่ดอกเดียว พุ่น มีกบเห็นไหมเด้อ มี
หาคู่ใหญ่แต่
อันหากบ
เจอกบ
หาแต่กบอยู่นี่นี่นั่น นั่น
กบนั่น
นั่น
คืออยู่เด้อมีตู้
เนาะ คันมีกบกบสิอยู่ใต้ปูเด้
แม่นบ่
แม่นเพิ่นว่า
คันว่ามีกบเลย
ปูสิอยู่เทิง
ปูที่อยู่เทิง
แม่น
อ๋อครับลองเบิ่ง เนื้อก็
แต่ว่ามันยัง แต่ว่ามันเป็นตะนี่นะ ไงไปไงไป แต่ก็หัวหลัก
นี่ครับ โอ้ตัวบักแง่นี่กูโมกูโมไปเลยพี่น้อง ฮะ
บ่มีกบซ้ำ
บ่ หาไปเรื่อย
แต่มีเนาะ
ๆตัวผู้ปูละทางหลัง
แม่น เขาบอกว่าเปิด
จ้ะ
ฮ้อนแดดเลย
ฮ้อนอยู่
ที่กับไข่แน่นอนบ่ฮ้อน
ไป
ฮ้อนแดดว่ามีตัว
บ่
ไอ้อยู่
บ่ฮ้อนเด้
เดี๋ยวไปคือ
ได้แต่ปู
เอาบางตัวปูนะคน
ใส่ตัวปู
นั่นน่ะ
เนี่ย
คนโยกเลิกคนน่ะมันเบ่งผมมองก้นลงไป โอ้ก็ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง
แต่พี่กบบ่มีตัว
นี่สิคือเนี่ยเสียนี่สิกบ มาหก ได้แต่ปูใหญ่อยู่หั่นนี่ใหญ่อยู่เด้
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ใหญ่แหละ
มันล่ะ มันไงกบใหญ่ถึงกากเดียวใหญ่นึง
แล้วหัวลอยยังแย่ง แล้วหัวลอยยังแย่งเหมือนกันอ่ะ จะถือกล้องเหรอ
ถือกล่องมันกัน
เหี่ยวแตกแต่ไม่ตู้
หันมาไหมหันมาไหม
ยังเป็นยังสั่น
แจกแป๊บโห่ตัวน่ะ
ไม่ ฝืดไปคือ เหี่ยวเนี่ยคือ
มันเป็นโป่งบักใหญ่หนึ่ง
ปาด
เดี๋ยวเบิ่ง
ปุ่น
โอ้ย อุตส่าห์ว่าสิพอกบจักโต
อ๋อ
เอาไปใส่ให้นะ
เนี่ยเราปูนี่มือเขาได้นี่
หนีบรถ
หนีพี่ลีแล้วนั่น มาเอาใส่เองเด้อเขาเบาเด้อหนีบมือ
เอาไปเนี่ย
เอา
เอา
ไปรอเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง
ให้แม่นบ่ ปูปู กบต้องเอาให้
ใช่ คนได้ปลาไหลสิ
อะไรนะ
ใช่เบิ่งกันนะจกมาเบิ่งกันนะ งานบ่
อย่าสิ
ปลาไหลอีหลี
เอาถูก
เอาปูขึ้นมาน้ำเนี่ย
มีปลาไหลเดี๋ยวไปสะป้อยสา
ไว้สา
ไป
ไป
น้อยจังได้ยังมีปลาไหลที่น่ะ
ปลาไหลมีในหู เนาะ จะอ้อมใส่กันพี่น้องเลย
ก็ปลาไหลมีไหนตู่ก็บ่กล้าจับเด้อ พี่น้องเอ้ย ถึงแล้ว
ใส่ ตัวกำลังดีให้กระดางแกนเลย
เดี๋ยว
นั่น
โตใหญ่เป็นได้
เนาะความงามละ
มันไม่ต้องมีหลายเลย
กินไม่หมด คือบักบวบบักงอบักอื้ออีกเอ้ยเครื่องมองตัว
ผักไปเลย
ยัง
ยอด
ไง
ก็แก้มผมแก้ไปนี่จ้ะ
บ่ได้
บักตัวน่ะ
ที่เราแทงน้ำมันเลย
โอ้ยาว่า
ของกบบ่น่ะ
บ่
ไปหากินเป็นหลวก
เราบ่หลวกยังอยู่เสียบักทั่วน่ะ นี่มองห้ามมัน
ขอโทษที่ของเรางามันคือคักแต่ว่า
ปวดเนาะ
ไปกว่าเจ้า
ใหญ่ขาลงทวนแล้ว
<laughs>
โอ้ใหญ่
ถึงไงเพื่อกูนี่ถึงอีกแล้ว
เสียงปูเสียงทอง
ไอ้เนี่ยมันมีปูให้คนกิน
ซึ่งก็ได้นะ ไอ้เนี่ยมีปูให้คน
ผมก็ตัวใหญ่อยู่
เอาดินแจ้นอยู่ข้างล่างเนาะ
ดินมันอิ่มน้ำตัว
เด้
แม่น
มันเลยเป็นสิเตียน
แม่น โอเคแล้ว
โอ้
อีกจักหน่อยก็ดามเสียฟาดหัวกัน
เดี๋ยวบอกไกลๆเด้อพี่น้อง ดินเจียนดิน โอ้ย
อืม
พี่น้อง คอย คอยนี่ก็ได้ ดินมันเจียนเนาะ ไปอ้อมคือโหล่ะ
เสียงเหล่าหยาบ่คือเสียงผู้ปุยล่างตัวว่า
เดี๋ยวให้
หลายคนเด้
นี่ตัวสิคนนี่เอา
หนึ่งหุ่น
โอ้โหตัวไหนหน่อยนี่
แม่ตัวน้อยบ่
โอ้ผมง่ายเป็นเงินตัวนี้ตัวนี้
ตอนนี้หูมันติดไปคู่กันอยู่ตัว
วิไงกบ
ใส่
นั่นแล้ว
ใส่
ไงกบเด้เนี่ย
แม่นบ่
แม่นนั่น
เอาใส่กบเด้
กบไปใส่เอาบัดนี้
เอา
กันนะจะพอโตมัน
คือสิว่าซั่น
ไงกบไงกบ
อืม
มันบ่แม่นหูปู
หาง อืมนี่หยังอะ
บ่แม่น
อืม
ไปเรียนพี่น้อง โอ้ง่ายไงอยู่เด้ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ
เอาหาเบิ่งเรื่อย
โต ปูนั่นล่ะเตี้ยแต่
นี่หยังเหี่ยวแตก
กูก็เหี่ยวแตกไปติ
หลุมนี่ก็เหี่ยวแตกหลุมนี่ก็เหี่ยวแตก
บ่
เอ้ย คนให้มันหยัง
กูก็เหี่ยวอยู่ติ
บ่อันปูแหม
เออ
นั่นแหมมันมีน้ำแหม
คนลงไปมันเป็นน้ำ
บ่ปุ๋ย
น้ำ
โอ้น้ำท่านไอ้โบก
เตี้ย
โอ้ยพอเป็นคนเหี่ยวเหรอ
นี่ห้อยอันกบดิห้อยกบหนังเด้ปุ๋ย
ระวังกบเนี่ย
เงี้ยเนาะ
แม่น เสียข่อยนี่ข่อย
คนในเปียงมาปุ๋ย
โชคชนประวัติ
อ่ะ
แม่นนี่หยัง
นี่ห้อยกบนังห้อยอสมอนัง
บ่ทันมาฮอดอยู่
กบใหญ่
เดี๋ยว
โอ้ยหัวบาดแล้ว
อีกตัวเดียว จัดไปพี่น้องเอ้ย
บ้าปุ๋ยแหม
เอา
โอ้ข่อยเมื่อย
เออเออ้
เอ ย ตัวใหญ่เอาไงจังไดจังเป็นจังซั่น
เอาเอาเอา บายบายบาย
จังไดจังเป็นจังซั่นนี่
ไป
สิบาย เอ้ย
เสิร์ฟโอ้โห ตัวบักไงนะพี่น้อง
เอ้ย
โอ้
อยู่เลิกๆคนนี้เนี่ย
บ้าปุ๋ยก็จะมาสิบานก็มูแท้
ตัวน่ะ ว่าแล้ วเพราะว่าโอ้
โอ้ ไป
ย
โอ้ย
มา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 
เอา
เอา
มา
คน
จับให้
ขออีกตัวเดียวเนาะ
ไปอีกตัวเดียวขอแน่เด้อพญารุ่นพะละวัน
ขออีกตัวเดียว
ได้เลยแม่
พ่อไปที่นี่
ไอ้ปุ้ยว่าข่อยว่าสิขอน้ำไผไรปุ้ยขอพญารุ่น
โอ้
ได้เลย
คนได้เลย
ใจกันน่ะ
เอา
มันเป็นควยปูติ
ขอบึ้งกระดังปึ้งปึ้งปึ้ง
มันกล้วยปูติบ่หัน
แมน
นี่มันเป็นคือควยปู
กล้วยปูก็มาดังปึ้งปึ้งเนี่ย
วันโมนี่พ่อไงนั่นเนาะ
น้องไอ้สาว
ไงนั่นล่ะ
น้องเอ้ยก็มาดังออก เนี่ย
เออรอมันอีก เนี่ย
ปึ้งมาติขวด เจอเราก็แห้งก็บ่ดัง
รอน้ำไฟรุ่นแล้ว
ไอ้
เนี่ย
น้องเอ้ย
หาอีกไฟ
พ่อไปดังปึ้งปึ้งมา
เอาปลาตัวคือได้มีตู้
ฮะวนดักเพาะเราของเรา
จะไปคอหลุมปูตีเลย
ว่าขอปุ้งปุ้งเนาะฮะ
คอหลุมปู
โอ้ยหูปูอีหลีเด็กนั่นโอ้ย
เอา
ว่ามันง่ายกบ
จริงเอาสิได้แต่คอยนั่นเหรอเด้อพอแห้งมือบาดก็บอก
ได้
สามมือก็ติ
เอาลองมาอีก
คนหาสามมือก็บ่พอ
ว่ามันสิได้
ทองก็บ่ได้
หามาอีก
เฮ้ยขวดเจอมดทองบัดห้าบ้าปุ๋ยมากขวดบาทเดียวจะไม่ว่าได้ หยี โอ้แบบขวดมดทองมด
เนี่ย
นั่น
นี่กินแห้งแต่มาเทียม
อย่าบอกเด้อ อย่าบอกว่าได้สิหอด
กินใช่
ใช่ก่อน ของเลยอะไรเงี้ย
เด้อเรียงแถวหน้ากระดานดีครับว่า
ไปซื้อถึงว่ามีหยังเอาขึ้นจ้ะ
นี่ตูแล้วเอาดามเสียมเคาะ
มาดังจริงๆละ
พอเราก็ขัวหา
นี่จอน ขอปานนี้เจ้าบ่ได้ขัวดอกเพราะมันตายก่อนพอดีเลย
ฮะ บ่พอจะขวยแน่เนาะจะง่ายแน่เนาะ
บ่พอก็กินน้ำอยู่ดอก
กินอยู่บ่ปุ๋ยมันดอกมันหัวมันดอกคอ
เนาะ
คือบ่ขอคุยรุ่นก่อน มันสิแม่นละติ
เอามันหยังนี่
นี่ปู
บ่แม่นดอก
เอ้ยกบ
กบออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
นั่นนั่น
เอาแม่เอาแม่
คุบตาตัวเก่าอยู่นี่ละ
อันนักออกเมื่อละติให้ล่ะ
จัก
สองสามตัวพุ่น
ไม่ใช่ตัว พอละมาแม่ลงไปกินน้ำอยู่ดอกมา นี่เป็นหัวซุปกับภูมิบักทั่วท่านนี่
เราคิดว่าหมองหันมันสิมี
มาเอาละมา โอกาสหน้ายังแก่มือใหม่
กูก็เห็นใจน้ำเนี่ยเถอะ
นะ
อ้อมก็ได้
แม่นบ่มีตู้แม่นไม่ใช่ตู้บ่ได้ไม่ใช่ตู้ปล่อยหมดและติกบอ่ะ ฮะปุ่น
สามตัว
เอาพี่น้องมาเบิ่งแม่
ปุ่น
นี่
สามตัวใหญ่
เนียนๆเลยพี่น้อง
อ้อมกินมาหมด
ปุ่น
แล้วตัวเดียวก็อ้อมได้
อ๋อคือตะขาก็ว่ามันได้ขนาด
ตัวใหญ่
สามตัวที่อ้อมยักษ์สามเทียนี่แหละ
แม่น เอาละพอขนาดได้ต่อ
หลายๆสิปูตื้ม
อ่ะพอได้อยู่ได้กินครับมื้อนี้พาทีมงานครับพี่สาวในตำนานครับพี่น้องพร้อมปูพร้อมกบครับมาหากบไว้เด้อพี่น้องครับที่ว่าตัวใหญ่อลังการครับงานสร้างครับเอาเห็นนี้อยู่ได้กินกับยังติดตามอีกเรื่อยๆครับพี่น้องที่ยังกินครับคลิปนี้ไว้สำนีเกินพี่น้องคลิปหน้าครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
จ้า
เกี่ยมือไหม